คอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้สุดปลื้ม หลังเห็นไทยใช้เครื่องบินรบ T-50 ของเกาหลีใต้ โดยมีกัมพูชาเป็นผู้รีวิว โดยหัวข้อโพสต์มีดังนี้ กองทัพอากาศไทย ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับกัมพูชา ได้แสดงศักยภาพในการรบเป็นครั้งที่สอง โดยการส่งเครื่องบินรบ T-50 ที เอช ของเกาหลีใต้ร่วมปฏิบัติการจริง ต่อจากประเทศฟิลิปปินส์ โดยชาวเกาหลีใต้ท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ณ จุดนี้ กองทัพไทยได้กลายมาเป็นกองกำลังรักษาสันติภาพอย่างแท้จริง มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า วันหนึ่งฉันจะได้มาเชียร์กองทัพไทย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ประเทศไทยกำลังก้าวหน้า พวกเราเป็นกำลังใจให้คุณนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผมมองว่าประเทศไทยกำลังไปได้สวย พวกเราควรหยุดฆ่าคน และจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ เพื่อทำลายแก๊งอาชญากรรมให้สิ้นซาก หรืออย่างน้อยก็ลดราคาให้กับพวกเขาถ้าหากจำเป็น ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ประเทศไทยกำลังทำความสะอาดโลก ขอบคุณนะ คอมเมนต์ถัดมาครับ ฉันรู้สึกว่าการโทรมาหลอกลวงทางโทรศัพท์ และการโทรที่ไม่พึงประสงค์อื่นๆ ลดลงอย่างมากในช่วงนี้ ฉันไม่รู้ว่าฉันรู้สึกไปเองหรือเปล่านะ หรือเป็นเพราะประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่า พวกเราควรจะมาร่วมพัฒนารุ่นที่นั่งเดี่ยวด้วยกันนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ถ้าหากพิจารณาเฉพาะการสู้รบจริงๆ นี่ถือเป็นครั้งที่สองแล้ว ที่เครื่องบินรบ T-50 เข้าไปเกี่ยวข้องกับการสู้รบ ต่อจากกรณีของฟิลิปปินส์ กล่าวให้ชัดเจนก็คือว่า ประสบการณ์ของฟิลิปปินส์เป็นการต่อสู้กับกลุ่มกบฏภายในประเทศ ในขณะที่ของไทยเป็นการต่อสู้กับกัมพูชา ดังนั้น การที่ไทยเข้าไปเกี่ยวข้องกับสงครามระหว่างรัฐ นี่จึงถือเป็นครั้งแรกที่เครื่องบินรบ T-50 เข้าไปเกี่ยวข้องกับการสู้รบ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า แน่นอนว่า สเปคของเครื่องบินรบ T-50 ของไทยนั้น คล้ายคลึงกับ เอฟ เอ ห้าสิบ แต่น่าจะเขียนว่า T-50 ที เอช จะเหมาะสมกว่านะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ประเทศไทยได้เข้าร่วมสงครามเกาหลี หกสองห้า พวกเราควรจะรู้สึกขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณนะไทยแลนด์ ยินดีที่ได้พบกับคุณอีกครั้ง ประเทศไทย พวกคุณทำได้ดีมาก เกาหลีใต้จะให้การสนับสนุนประเทศไทยอย่างเงียบๆในเวทีระหว่างประเทศ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า โดยปกติแล้ว คนเรามักจะเชียร์ฝ่ายที่เสียเปรียบ ระหว่างไทยกับกัมพูชา กัมพูชาเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัด แต่กลับหาความเห็นอกเห็นใจกับกัมพูชาในประเทศของพวกเราได้ยากมาก อันที่จริงแล้ว ความเห็นส่วนใหญ่กลับต้องการให้เอาชนะกัมพูชามากกว่า ณ จุดนี้ กัมพูชาจำเป็นต้องทบทวนตัวเอง ต้องทบทวนว่าประเทศของตน ซึ่งปกครองด้วยเงินที่ได้มาอย่างผิดกฎหมาย ภายใต้ระบอบเผด็จการนั้น พึ่งพาจีนซึ่งเป็นผู้สนับสนุนมากเกินไปหรือไม่ และอาจจะทะเยอทะยานมากเกินไปหรือเปล่า และกัมพูชายังพยายามจะบิดเบือนความคิดเห็นของประชาชน โดยเน้นย้ำจุดอ่อนของตนในทางการทูต แต่ก็ไม่เป็นผล พวกเราจำเป็นต้องทำความเข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร ผมหวังว่ากัมพูชาจะรับผิดชอบอย่างจริงจัง กำจัดผู้กดขี่ และสร้างประเทศขึ้นมาใหม่ คอมเมนต์ท่านมาครับ ผมคิดว่าเครื่องบิน เอฟ เอ ห้าสิบ รุ่นที่นั่งเดี่ยวบินระยะไกล น่าจะออกมาดีเลยทีเดียว ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ผลิตในประเทศเกาหลีใต้ จัดส่งไปให้กับประเทศไทย รีวิวโดยประเทศกัมพูชา มุมมองท่านต่อมาครับ สงครามกำลังขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ จากประเทศที่ยากจนไปสู่ประเทศที่ร่ำรวยขึ้น และสงครามขนาดใหญ่ก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง บรรยากาศก่อนสงครามกำลังจะเกิดขึ้น ผมหวังว่าเกาหลีใต้จะรอดพ้นจากเรื่องนี้ไปได้นะ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า หลังจากที่ได้รับฟังการรายงานข่าวในวันนี้ ผมก็อยากจะทราบถึงศักยภาพของกองทัพอากาศของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ ผมอยากจะทราบความคิดเห็นของพวกคุณ เกี่ยวกับยุทโธปกรณ์ทางการทหาร และกลยุทธ์ในการขาย ที่พวกเราควรดำเนินการสำหรับประเทศเหล่านี้ด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นข่าวปลอม แต่ปรากฏว่ามันเป็นเรื่องจริง ถ้าหากเป็นสิ่งที่ซูเปอร์โซนิกทีวีพูด คงจะเป็นความจริงแน่นอน ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เอฟ เอ ห้าสิบ ที เอช เหมาะสมอย่างยิ่งกับกองทัพอากาศไทย ใช้สู้กับกัมพูชาก็ถือว่าเพียงพอแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากการโจมตียืดเยื้อ ผมคิดว่า T-50 จะถูกนำออกมาใช้งานบ่อยขึ้นแน่นอน มันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปจริงๆ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เพื่อให้ เอฟ เอ ห้าสิบ ประสบความสำเร็จ เครื่องบินที่นั่งเดี่ยวลำนี้จะต้องบินด้วยความเร็วสูง มุมมองท่านต่อมาครับ เครื่องบินรบ เอฟ เอ ห้าสิบ รุ่นที่นั่งเดี่ยวจะต้องเข้าแล้ว ด่วนเลย ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า นี่เป็นสถานการณ์สู้รบจริงที่คาดไม่ถึงเลย พวกเราจำเป็นต้องเปลี่ยนรุ่นที่นั่งเดี่ยว ให้กลายเป็นอาวุธที่พร้อมรบอย่างเหมาะสม ถ้าหากสร้างไม่ดี มันก็จะไม่ได้ผล ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ถ้าหากประเทศของพวกเราต้องรับมือกับแค่เกาหลีเหนือ พวกเราคงไม่จำเป็นต้องใช้ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด หรอก เอฟ เอ ห้าสิบ ก็เพียงพอแล้ว แต่เหตุผลที่พวกเราจำเป็นต้องใช้ เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด ก็เพราะจีนนั่นเอง มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ในขณะที่เหล่าบรรดาบล็อกเกอร์หลายคน ต่างก็ออกมาพูดว่ากำจัด เอฟ เอ ห้าสิบ ออกไปซะ แต่ผมเป็นคนแรกที่ออกมาบอกว่า เอฟ เอ ห้าสิบ คือลูกเป็ดขี้เหร่ที่กลายมาเป็นหงส์ คอมเมนต์ท่านมาครับ จะมีคนเสียชีวิตจากอาวุธของพวกเรา ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า จากมุมมองของเกาหลีใต้แล้ว สันติภาพในคาบสมุทรอินโดจีน ดูเหมือนจะสามารถจัดการได้ ประเทศเดียวที่เกาหลีใต้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นก็คือกัมพูชา ส่วนประเทศอื่นๆ ความสัมพันธ์ถือว่าค่อนข้างดี หรือกำลังพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันหวังว่าพวกเราจะเป็นประเทศที่ปราศจากสงคราม กัมพูชาก็เช่นกัน แต่พวกเขาไร้จิตสำนึกเกินไป คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ผมคิดว่าประเทศไทย พยายามอัปเกรด T-50 รุ่นเดิม แค่ติดเรดาร์และอุปกรณ์เล็งเป้า มันก็สามารถปฏิบัติการภารกิจไล่ล่า และสนับสนุนระยะใกล้ได้แล้ว แต่น่าเสียดาย ถ้าหากมีขีปนาวุธทางอากาศระยะกลาง ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร อย่างเช่น แอสแรม ก็คงจะดี ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลทางการเมือง การทูต หรือเศรษฐกิจ ในการทำสงครามกับกัมพูชา ประเทศไทยจะได้ประโยชน์มากกว่า ถ้าหากนำเครื่องบินฝึกหัดรุ่นใหม่ อย่าง Golden Eagle มาใช้ ซึ่งมีประสิทธิภาพด้านต้นทุน และประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานที่เหนือกว่า แทนที่จะใช้เครื่องบินฝึกหัดรุ่นเก่า อย่าง Falcon หรือ Gripen ที่มีราคาแพง ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ประเทศไทยได้โปรดกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์ออกไปให้หมด คอมเมนต์ถัดมาครับ นำเครื่องบินฝึกหัดไปใช้ในการรบจริงเหรอ มันจะเกินไปหน่อยไหม และความคิดเห็นของชาวเกาหลีใต้ท่านสุดท้ายกล่าวว่า เนื่องจากจีนเข้ามามีบทบาทในกัมพูชา ยิ่งกัมพูชาถูกทำลายมากเท่าไหร่ ทรัพยากรทางการทหารของจีนก็ยิ่งลดลงมากขึ้นเท่านั้น ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page Army Military Force และเพจวาสนานาน่วม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้สุดปลื้ม หลังเห็นไทยใช้เครื่องบินรบ T-50 ของเกาหลีใต้ โดยมีกัมพูชาเป็นผู้รีวิว หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ